สวัสดีครับ สวัสดี พี่พี่น้องสุขุสุขคนครับ นี่ก็มาคือเก่าครับ มาเบิ้งครับมื้อนี้ไถข้างล่างแล้วของเทิงนี่ ตอแข็งครับ ตอบ่ผุ ลากจนหัวสั่นหัวค้อนครับผานที่แตกครับ ข้างล่างนี่ไถตอขึ้นเลยครับ อนุภาค ของเจ้ายักษ์ขันผุก็ไถขึ้นให้ครับ อันไหนบ่ผุก็เหลือไว้ สู่ลายก็บ่ไหวครับผานที่แตก แต่ว่าขันเก็บได้เก็บได้เบิดครับนี่ คันว่าคันว่าคันว่าตอผุนี่เก็บให้เบิดครับ นี่ครับ ไถไปเลยครับ ลองนี่ตอยางครับนี่ ตอยางตลอดแนวแต่ว่าไถไปเลยครับไถ คมไปเลย ผุดขึ้นมาพี่น้อง ขึ้นมากองพะเยาะแยะอยู่ ครับ อันหมูฝังดินก็มีครับไถขึ้นมาแล้วก็ไถลงฝังดิน จอบไง ไถขึ้นมาเลยครับ นี่ครับตรงนี้ต้องตรงนี้ก็ เป็นรองยางตลอดแนวครับนี่ ฝังไว้น้ำดินก็มีไถขึ้นมาก็มีครับ เป็นแบบนี้ครับไถพืชเลยครับนี่ บ่ได้ไถตามรองยางแล้ว ไถพืชไปเลย ข้างบนนี่ไถเป็นตามรองยางครับเพราะว่า ต่อยางมันแข็ง บ้านผูครับ อันใดผูเขาก็จะเฮ็ด ไถพืชครับอันใดบ่ผูเขาก็เหลือไว้ นี่ผมมาจ่อไว้เนี่ยก็สิใช้ยากแน่ ติดหญ้าครับเพราะ หญ้ามันหลาย ติดตอใหญ่แน่เอาบ่ได้ก็เหลือไว้ครับ ปีหลังมาก็เฮ็ดง่ายครับรถน้อยรถ รถ พวกรถน้อยๆก็สิได้เฮ็ดง่ายๆครับต่อขึ้นหมดแล้ว มันตีก็ยกข้ามไปเพราะต้องไถแล้ว อืม เก็บงานให้มันนี่สินี่ครับ ไถขึ้นมาครับนี่ ผมลองเอา ลูกหลังจิกเบิ้งครับนี่ นี่ครับจิกเบิ้งแล้วจะขึ้นมาประมาณนี้ครับ ติดต่อครับเพราะว่าตอมันขึ้นมาแล้วนี่ เฮ็ดยากครับขึ้นพันผานลงอุ้ม กองเด้อจาน กองให้ลิก ตรงนี้เขาใช้ไปแล้วครับแต่ว่าจะ ค่อยเก็บไปครับเนี่ย ไถขึ้นไปเลยครับ นี่ผมจิกไว้แล้วครับก็เลย ยากแน่ คันว่าไถไปเลยเนี่ยสิง่ายกว่าครับ นี่ผมลองเบิ่งว่ามันเข้าบ่มันมันจะขึ้นบ่ นี่ครับ ถือว่าขึ้นอยู่ครับ คันไถจั่งซี้แล้วเฮ็ดยากครับ ติดติดผาน ติดอึกพี่น้องต่อมันใหญ่ เดี๋ยว จั่งซี้ครับต่อมันใหญ่ คุณนะ ไม่ไม่น้อยๆเด้พี่น้อง เดี๋ยวเอาขึ้นให้เพิ่นครับ เพิ่นอยากเอามาเอาตอขึ้น เอา ขี้ฝุ่นนี่ตลบอบอวนครับอยู่ข้างรถนี่บ่เห็นหรอกครับหันหลังนี่ ไงกลุ่มกลุ่มครับ ไงแห้งครับ แน่บ่เห็นนะครับว่าเขาลึกเขาน้อยครับแต่ว่าเขาก็ว่างๆเอาประมาณครับฟังเสียงเครื่องเอาครับ เสียงเครื่องบ่ต้องตกแห้ง หัวมันเพิ่นพี่น้อง ลุกลงเรือไว้ กับหัวบ่ดกครับแต่ว่าก็ หัวพอใช้ได้อยู่ ไม่เล็กไม่ใหญ่พอดีพอดีพอดี ไม่แบบโอ้น เรือไปหลายอยู่เด้เนี่ยเคยมีคนมาเลี้ยงมือสิคักเติบนึงอยู่เด้ครับเนี่ย หัวมันเนี่ย เอาครับเบิ่งเบิ่งต่อทางนี้ก่อน ดึงต่อให้เสียการก่อน น้องอุ้ยรีบๆไงนึงมือเต็มรองผ่านบุ๊บเลย ไถจังซี่เลยไล่จังไรล่ะไล่ละสี่ร้อยคือเก่าครับ สี่ร้อยเหมือนเดิมน้องเอ้ย เป็นแพงหลายก็บ่ได้ เป็นแพงหลายผมก็ว่าแพงโพดครับ สี่ร้อยเราทำได้เราก็ทำ ถ้าไม่ไหวเราก็แจ้ง แจ้งกันไปอีกทีนึงครับ อืมถ่ายบนต้นทางเลยครับ ประมาณยี่สิบโลครับ จากบ้านมา ใส่สิบล้อขนมาครับ ฝั่งนี้เสร็จไปแล้วครับ เหลือแต่ฝั่งล่างฝั่งล่างต้องดันอีกครับ เดี๋ยวเพื่อความง่ายเราต้องมายกต่อให้เสียการครับ เดี๋ยวต่อของทางเรายกมายกออกจะหน่อย ว่า พี่น้องเมืองคักแต่ เอ้า นี่ต่อครับไป อ้าวความลึกพอใช้ได้ครับ เมื่อเช้าไปซับต่อพี่น้อง ผ่านบิดรีวิวเลยครับ เชื่อมมาเมื่อเช้า อ่ามันเดินไกลแล้วเวียนทางนี้เลย ขี้ฝุ่นหลายแห้งพี่น้อง แดดก็บ่ถือว่าร้อนปานใดครับคันตากอีหลีก็ได้ แดดยามซี้ก็บ่ร้อนปานใดครับ มันมีลม แดดก็จริงอยู่แต่มีลมครับพี่น้อง โอ้ ขี้ฝุ่นแนมฮอดบ่เห็นรถพี่น้องเอ้ย อื้อ อันม่อนขึ้นก็กึกๆๆๆอันได้ขึ้นแล้วก็แล้วไป จะได้สิยกต่อให้เพิ่นได้ครับนี่ บ่ให้มันขวางผาน บ่ได้เสียเวลาในการไถครับ อันนี้ได้บ่ได้เก็บงานหลายครับ มันสิเหลือร่อง มันสิเหลือร่องอยู่ตรงกลางอันเดียว ไถแหวกไปทางนี้ แหวกไปทางนั้นครับมันสิเหลือร่องกลางอันเดียวบัดนี้ ไปฮอดพุ่นบ่มีร่องก็สิมีไถทางพุ่นอีก เบิ่งล่างสิผุบ่ครับหม้องนี้ผุก็เลยเฮ็ดให้เบิ่งครับ เอามาเบิ่งตรงนี้ครับ ตรงที่ว่า ยังไม่เอาตอออก นี่ครับสิเหลือแต่ว่ายกร่องได้อยู่ครับ แต่ว่าสิเหลือร่องกลางอันนี้ ผมสับตอออกให้คือกันครับ ได้อยู่ ธรรมดาธรรมดาตรงร่องไถนี่เป็นร่องตอเดะครับ เป็นร่องตอแต่ผมไถออกครับไถตอออกเลย เหลือร่องเดียวกบห่อเก็บร่องนี้ร่องเดียวครับ ตามหลักมันจะเป็นจังซี่ครับ อันนี้ต้องมาลองไถเบิ่งให้ ลองลองมาดันให้เพิ่นครับเอาพันหนารูปๆครับ นี่ครับ มันจะเป็นจังซี่มันจะเหลือจังซี่แต่ว่าตอมันแข็งครับ พี่น้องเห็นบ่ มันจะเหลือแบบนี้ครับถ้าตอแข็งบ่สามารถเอาออกได้ นี่เดี๋ยวเอาพานหนาดันเบิ่งครับคันออกได้ก็ ไถให้มันเป็นปากเดียวไปเลย ชะโบปิ้วเลยครับ ติดต่อวะ นี่ครับ จวดๆไปเลยครับ